ไปติดตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อนะคะ โดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เราจะใช้พระวาจาของพระเยซูเจ้าที่บันทึกอยู่ในข่าวดีของท่านนบุญมัทธิว ในบทที่ 22 ข้อที่ 34 ถึง 40 กันนะครับ ว่า ในพระวาจาของพระเยซูเจ้าตอนเนี้ย พระองค์ทรงให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้าง ในพระวาจาตอนนี้บันทึกไว้ว่า เมื่อชาวฟาริสีได้ยินว่าพระเยซูเจ้าทรงทำให้ชาวสะดูสีนิ่งอึ้งไปจึงมาชุมนุมพร้อมกัน มีคนหนึ่งเป็นบัณฑิตทางกฎหมาย ได้ทูลถามเพื่อจะจับผิดพระองค์ว่า พระอาจารย์ บทบัญญัติข้อใดเป็นเอกในธรรมบัญญัติ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดสติปัญญาของท่าน นี่คือบทบัญญัติเอกและเป็นบทบัญญัติแรก บทบัญญัติประการที่สองก็เช่นเดียวกันคือท่านต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำสอนของบรรดาประกาศก ก็ขึ้นอยู่กับบทบัญญัติสองประการนี้ ครับท่านผู้ฟัง ที่มาของคำถามนี้ ที่บัณฑิตทางกฎหมายถามพระเยซูเจ้าก็เพราะว่า บทบัญญัติในหนังสือโตราซึ่งเป็นหนังสือพระคัมภีร์5เล่มแรกของชาวยิว มีบทบัญญัติมากถึง613ข้อด้วยกัน ซึ่งแต่ละข้อก็มีความสำคัญทั้งนั้น ดังนั้นคำถาม จึงถามเพื่อจะจับผิดว่าพระอาจารย์ บทบัญญัติข้อใดเป็นเอกในธรรมบัญญัติทั้งหมด จึงเป็นคำถามที่ยากจะตอบเพราะว่า หากคำตอบเป็นการสรุป ด้านใดด้านหนึ่งข้อใดข้อหนึ่ง แล้วทำให้ความสำคัญด้านใดด้านหนึ่งหรืออีกข้อใดข้อหนึ่ง ถูกมองข้าม หรือลดความสำคัญลงไป ก็จะถูกโจมตีทันที และคำตอบที่พระเยซูเจ้าทรงให้ จากประโยคที่ถามว่า บทบัญญัติข้อใดเป็นเอกในธรรมบัญญัติ ก็ควรมีคำตอบเดียว แต่ที่น่าแปลกใจ พระเยซูเจ้าทรงให้สองคำตอบด้วยกันครับ คำตอบแรก พระเยซูเจ้าทรงเอามาจากหนังสือ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อที่ 5 ที่มีบันทึกว่า ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดวิญญาณและสุดกำลังของท่าน ส่วนคำตอบที่สอง พระองค์ทรงเอามาจากหนังสือเลวีนิติ บทที่ 19 ข้อ 18 ที่บันทึกไว้ว่า ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ท่าน จะต้องไม่แก้แค้น หรืออาฆาต ชนชาติเดียวกับท่าน แต่จงรักเพื่อนบ้าน เหมือนรักตนเอง เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเห็นได้ว่า พระเยซูเจ้า ไม่ได้ทรงพูดอะไรใหม่ แต่สิ่งที่อาจถือว่าเป็นเรื่องใหม่ก็คือพระองค์ทรงรวม บทบัญญัติสองข้อ ซึ่งแยกกันอยู่ในหนังสือพระคัมภีร์สองเล่ม เข้าด้วยกัน ทรงทำให้ทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวกัน เหตุผลที่ทรงทำเช่นนี้ ก็คือพระองค์ทรงต้องการบอกเราว่า ไม่มีความรักแท้ต่อพระเจ้าที่ปราศจากความรักต่อเพื่อนมนุษย์ และในทางกลับกัน ก็จะไม่มีความรักแท้ต่อเพื่อนมนุษย์ ที่ปราศจากความรักต่อพระเจ้า ถ้าพูดถึง ความรักต่อพระเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องง่ายครับที่จะรักพระเจ้ามากกว่าการที่จะรักเพื่อนมนุษย์ เพราะพระเจ้าทรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง พระองค์ไม่ทรงเคยทำผิดต่อเรา แต่เป็นเราที่ไม่เข้าใจพระองค์คิดไม่เหมือนพระองค์ต้องการไม่เหมือนพระองค์ จึงทำให้เราไม่สนใจพระเจ้าหรือ อาจจะงอนพระเจ้าไปบ้าง แต่สำหรับ เพื่อนมนุษย์ของเรานี่สิ ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะอะไรครับเพราะ เราอยู่ด้วยกัน เราใกล้ชิดกัน เราทุกคนล้วนมีความบกพร่องและอ่อนแอด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นการกระทบกระทั่งกันจึงเป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งอยู่ใกล้ ก็ยิ่งมีโอกาสขัดใจ หลายครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักคนที่ทำผิดต่อเรา คนที่พยายาม ลดความน่าเชื่อถือของเรากลั่นแกล้งเรา และทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ ยากที่จะรักพวกเขา มีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าว่า ชายคนหนึ่งได้ขโมยอาหาร และถูกกษัตริย์สั่งให้ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ กษัตริย์ทรงถามชายผู้นั้นว่า มีอะไรจะพูดก่อนตายไหม ชายที่เป็นขโมยตอบว่าข้าแต่พระมหากษัตริย์ บิดาของข้าพระองค์เคยสอนวิธีปลูกแอปเปิลให้ออกผลได้อย่างรวดเร็วเพียงข้ามคืนเท่านั้นเอง และข้าพระองค์รู้สึกเสียดาย ถ้ามันจะตายไปพร้อมกับข้าพระองค์ กษัตริย์ทรงอนุญาตให้ชายผู้นั้นสาธิตวิธีปลูกแอปเปิลของเขาในวันรุ่งขึ้น เมื่อถึงเวลา ชายผู้นั้นได้ขุดหลุม และได้กล่าวว่า คนที่จะปลูกแอปเปิลให้ออกผลได้อย่างรวดเร็ว ตามที่บิดาของข้าพระองค์สอนนั้น จะต้องเป็นคนที่ไม่เคยขโมย หรือไม่เคยเอาของของคนอื่นมาเป็นของตนเท่านั้น ตอนนี้ข้าพระองค์เป็นขโมย จึงไม่สามารถที่จะทำได้ กษัตริย์จึงทรงสั่งให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ปลูกแอปเปิลต้นนั้นแทน นายกรัฐมนตรีทำท่าลังเลใจและกล่าวว่า ตอนที่ข้าพระองค์เป็นเด็ก ข้าพระองค์จำได้ว่าเคยเก็บของที่ไม่ใช่ของของข้าพระองค์เอาไว้ ข้าพระองค์คงจะปลูกต้นแอปเปิลไม่ได้เช่นกัน รัฐมนตรีคลังเป็นบุคคลต่อไปที่กษัตริย์ทรงขอร้องเขาให้ปลูกต้นแอปเปิล เขาขออภัยโทษจากกษัตริย์ และบอกกับพระองค์ว่า ครั้งหนึ่ง เขาเคยโกงเงินจำนวนเล็กน้อยจากเพื่อนของเขา ก็คงจะปลูกต้นแอปเปิลไม่ได้เหมือนกัน ที่สุดเมื่อเหลือกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวที่สามารถทำได้ แต่พระองค์ก็ทรงระลึกได้ว่า เมื่อยังทรงพระเยาว์ พระองค์เองก็เคยเก็บสมบัติอันล้ำค่าชิ้นหนึ่งของพระบิดาของพระองค์เอาไว้ โดยไม่ได้บอกให้พระบิดาของพระองค์ทรงทราบ ที่สุด ชายที่เป็นขโมยได้กล่าวกับกษัตริย์และบรรดาข้าราชการว่า พวกท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจ แต่พวกท่านก็ยังไม่มีคุณสมบัติที่จะปลูกต้นแอปเปิลได้ แล้วผมล่ะ ผมเป็นเพียงยาจกที่อดโซ และที่ผมขโมยอาหารเพียงเล็กน้อยนี้ ก็เพื่อจะประทังชีวิตเท่านั้น พวกท่านยังจะประหารชีวิตผมด้วยการแขวนคอเชียวหรือ กษัตริย์รู้สึกพอพระทัยในถ้อยคำที่ชายคนนั้นพูด พระองค์ทรงอภัยโทษ และปล่อยตัวเขาไป นิทานเรื่องนี้เพียงต้องการ จะบอกว่าทุกคนล้วนมีความบกพร่องและเคยทำสิ่งที่ไม่ดีด้วยกันทั้งนั้น แต่เรื่องที่ไม่ดี ก็ควรต้องไม่ทำ และเมื่อทำแล้วก็ต้องชดเชยชดใช้รับโทษตามความยุติธรรม ดังนั้นการที่เราล้วนมีความบกพร่องอ่อนแอ การอยู่ร่วมกันจึงย่อมมีการกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องธรรมดา จึงทำให้การที่จะรักกันและกันนั้นน่ะเป็นเรื่องยาก แต่คำสอนของพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ไม่สามารถแยกความรัก ที่เรามีต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ออกจากกันได้ การพยายามแยกความรัก ที่เรามีต่อพระเจ้าออกจากความรักที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ถือว่าเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง และไม่มีวันที่พระเยซูเจ้าจะทรงยอมรับความคิดเช่นนี้ นักบุญยอห์นอัครสาวก ได้กล่าวไว้อย่างถูกต้องที่บอกว่า ถ้าเพียงสิ่งนี้ ก็คือ การรักพระเป็นเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์ ถูกนำไปปฏิบัติ ทั้งสองด้านก็เพียงพอแล้ว ท่านผู้ฟังครับ ถ้าความรักเป็นพลังควบคุมโลก โลกของเรา จะไม่มีความเกลียดชัง ไม่มีการเข่นฆ่าหรือสงคราม ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ไม่มีความเห็นแก่ตัว ไม่มีความอิจฉาริษยา และจะไม่มีความอยุติธรรม จะมีแต่เพียงการให้อภัยและการรับใช้ซึ่งกันและกัน และเราก็ทราบดีว่า เรายังอยู่ห่างไกลจากจุดเนี้ยมากมายนักทีเดียว แต่ก็ต้องพยายามไปให้ถึงครับ แล้วเราจะเริ่มต้น ที่จุดไหนก่อนล่ะ คำตอบสำหรับเรื่องนี้ชัดเจนก็คือ ต้องเริ่มต้น ภายในแวดวงของคนใกล้ชิดเราก่อน กับบุคคลที่เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วย หรือทำงานด้วย ถ้ากับคนใกล้ชิด เรายังทำไม่ได้ แล้วจะไปหวังอะไรกับคนที่อยู่ไกลตัวล่ะครับ ดังนั้นคำสอนของพระเยซูเจ้าในวันนี้ มีประโยชน์และดีมากๆกับการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข นั่นคือ จงรักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ